ไม่ต้องคิดหลายเธอในวันนี้ไม่มีเธอ ชีวิตมันจะเป็นไปอย่างไร ลำพังตัวฉันคนเดียวคงไม่พอ จะเติมเต็มทุกๆอย่าง แต่ปากฉันเองไม่ได้บอกเธอให้เข้าใจ มันคิดเองเออเองแค่ข้างใน ว่ากำลังใจฉันที่มีคือเธอ เธอ แต่ยังไงก็ตามก็รู้ รู้ตัว ว่าเธอน่ะคือเบื้องหลังทุกความสุข และอยากบอกเธอว่าฉัน รู้สึกดี Oh baby หนึ่งวันที่รักเธอ หนึ่งเดือนที่ให้ใจ กี่ปีที่ให้ไป ยังเป็นอย่างนั้นไม่สิ้นสุด ขอแค่เธออยู่ตรงนี้ 'Cause baby หนึ่งวันที่รักเธอ มันคือทั้งหัวใจตั้งแต่ได้พบเธอ ก็ไม่มีเหลือให้ใครแล้ว ขอมีเธออย่างนี้ จะได้ไหม เพราะฉันนั้นรู้ รู้ดี ว่าใครที่เป็นเบื้องหลังทั้งหมดนั้น ก็มีแต่เธอคนนี้ ไม่ใช่ใคร Oh baby หนึ่งวันที่รักเธอ หนึ่งเดือนที่ให้ใจ กี่ปีที่ให้ไป ยังเป็นอย่างนั้นไม่สิ้นสุด ขอแค่เธออยู่ตรงนี้ 'Cause baby หนึ่งวันที่รักเธอ มันคือทั้งหัวใจตั้งแต่ได้พบเธอ ก็ไม่มีเหลือให้ใครแล้ว ขอมีเธออย่างนี้ ได้หรือเปล่า